ต้องอาบน้ำตอนเช้า รู้ไหม
ทำไม
เพราะว่าเรานอนอยู่นะเชื้อโรคนะ มันก็จะไต่ตามตัวเรานะและก็พวกฝุ่นพวกอะไรมันก็จับร่างกาย การอาบน้ำตอนเช้าทำให้ร่างกายเราสดชื่น นะและก็ขจัดเชื้อโรคแปรงฟัน นะ คุณครูไม่เคยสอนนะครับหรือพ่อแม่ไม่เคยสอน
แม่ไม่เคยสอน
พ่อแม่ไม่เคยสอนให้อาบน้ำตอนเช้าใช่ไหมฮะ โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ หนูเป็นลูกใคร ฮะพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับ มาให้อาบน้ำตอนเช้า
เอาให้หน่อย
โอ้ยเนี่ยเชื้อโรคมันจับอยู่เนี่ยเพราะว่าเราไม่อาบน้ำตอนเช้าเนี่ย
ฟัน
พอเราไป เนี่ยเกิดจากเชื้อโรคแบคทีเรียพวก เชื้อทั้งหลายมันมาสะสมอยู่ ก็หนูเลยคัน อ้าวอันนี้ทำไงหิว ทำไมตด พ่อแม่ไม่สั่งสอนแต่ช่วยตดอย่างนี้ลูก ตดอะไรขนาดนั้น ฮะ
เดินบ้าง
ตดคือตดไหมตดคืออะไรตดคืออะไรฮะ
คือตะขี้
ทำไมถึงตดเพราะตดคืออะไรครับตดคือ
คือตด
ลมที่ออกจากช่องทวาร ลมนะฮะเป็นลมอาจจะมีทั้งกลิ่นและไม่มีกลิ่นอาจจะมีเสียงและไม่มีเสียงถ้าปล่อยแบบธรรมชาติมันก็จะมีเสียงดังแป๊บ แต่ถ้ากระบิดกระเบียนปล่อยมาค่อยปล่อยทีละนิด มันก็จะเหม็น เพราะว่าการบิดไปบิดมาทำให้เกิดการ นะความร้อนพอเกิดความร้อนปั๊บมันมีการ เผาไหม้พอเผาไหม้ปั๊บมันก็จะเหม็น
เหม็นเหม็น
ตดเหม็นเลยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ไม่เหม็นนะเหม็นไหม ดมสิ
เหม็น
ไม่เหม็นเหม็นไหม
เหม็น
เอ๊ะเดี๋ยวว่าไม่เหม็นเนี่ยตดหอมไหม
ต้นหอม
ไม่ได้กลิ่นแต่ว่าเสียงลมออกมานี่คือการผายลมหรือเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกตด
ตด ตั้งคด
หมายตดคืออะไรครับตดคือลม
ตดคือลม
ที่ ผ่านมาช่องทวาร ตูนนั่นแหละฮะ
พี่ตูนนี่
นั่นแหละ
พี่ตูน
แล้วเมื่อคืนเป็นไงพ่อระบมไปทั้งตัวเลยอ่ะเล่นแรงมากเลยอ่ะ
นะ พ่อก็ตามไปผ่าตัด
นี่ หนูเล่นกระโดด พับกระโดดถีบพ่อจนพ่อไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ยพ่อปวด
แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันดู
ก็เล่นแรงมากเลยเธอชอบเล่นแรงเงี้ย พ่อไม่เล่นด้วยเลยนะแบบนี้ ก็เจ็บ บ้าแบบน้ำนะ ไล่เชื้อโรคก่อน นี่นั่น
ไอ้นั่น
หกนั่นเช็ดด้วย ไปอาบน้ำกันไป ดูเจียวอ่ะเจียวเล็ก นั่น หนูทำไมชอบเสพติดความเล่นรุนแรงอย่างเงี้ยฮะ
ตดเมื่อกี้ตดดังมาก
แล้วนี่น้ำเหม็นนะตดน้ำเหม็นด้วยนะ ไปกินอะไรมาเมื่อคืนแล้วเมื่อเย็น นะถึงได้ตดเหม็น
กินหมูกระทะ
หมูกระทะเหรอกินหมูกระทะแล้วก็ทำให้เราตดเหม็นใช่ไหม
ใช่
โอ้ตอนอะไรไม่กินอีกได้ไหม
เก่งกิน
กินอีก
จักกินให้ตดลาดปากเลย
<laughs> โอ้โหมารยาทไม่มีเลย
จะมีลาดบูเลย
ขาใครอ่ะ
ต้น
ไปอาบน้ำกับพ่อมา